สวัสดีจ้าทุกคนเบิ่งข่อยพามาเบิ่งดอกไม้เพิ่งเบิ่งดอกไม้ เบิ่งพี่น้องข่อยพามาเบิ่งดอกไม้งามงามบัดนี้ก็มาพ้อหมู่พร้อมหมู่ไทยคือกันเดะนี่จ้ะ เบิ่งเด้อ พามาเบิ่งพามาเบิ่งดอกไม้พี่น้อง ดอกซากุระดอกซากุระ อืม อืม มาเที่ยวจ้ะทุกคนมาเที่ยว มาเบิ่งดอกไม้งามงามสิพาไปเบิ่งมื้อนี้มาเที่ยวมีเห็นโบสถ์พร้อมเดะพี่น้อง เห็นโบสถ์พร้อม ดอกไม้งามดอกไม้งามพี่น้อง เบิ่งโบสถ์ อืม มาหาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้พา มาเที่ยวในเมืองจ้ะทุกคน เบิ่งอันนี้บ่ทันได้บานคักพี่น้องถ้าบานสิสิ ถ้าบานสิงามงามเลยเนี่ย ถ้าบานนี่งามขนาดเด้พี่น้อง ยาย ยายจันหอมสิพาย่างช้าช้า มาเบิ่งดอกไม้เด้อจ้ะ มื้อนี้ยายจันหอมมาผู้เดียวแต่ว่ามาพ้อคนไทยหลายคนอยู่พี่น้อง หม้องคนนั่งเล่นพี่น้อง คนนั่งเล่น มีน้ำตกคือจั่งบ้านเราเดะพี่น้องเบิ่งเขาเจ้าก็เฮ็ดงามงามเดะ อืม จักหน่อยดอกซากุระนี่ มาคันมันบานนี่มันมีเต็มไปเบิดเดะพี่น้อง มันสิงามงามจักหน่อยยายจันหอมสิมาถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ห่าลางต้นก็บานห่าลางต้นก็บ่ทันบานเดะทุกคน อืม ยายจันหอมก็สิพาย่างไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะ จันหอมก็สิพาย่างไปเรื่อยเรื่อยทุกคน ย่างไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อืม ห่าลางต้นอันนี้บ่ทันได้บานคักเดะพี่น้อง มันบ่ทันบานแต่ว่ามันคนละสีเดะ คนละสีมันก็สิมีสีขาวก็สิมีสี ฟังเสียงนกพี่น้องฟัง เจ้าได้ยินเสียงนกบ่ ซุมนี้บานแหน่แล้วจ้ะทุกคน ซุมนี้บานแหน่แล้วเห็นบ่ บานแหน่จักหน่อยเห็นบ่ งามเดะ อืม อือฮึ อือฮึ งามบ่พี่น้องงามบ่งามอีหลีเดะ เบิ่งก็มีอั่นหม้องขายของพร้อมเดะนั่นเดะ มีขายของ ต่องล่องแต่งแล่งเบิ่งหน้าร้อนเขาเจ้าก็เปิด เขาเจ้าก็เปิดเดะ อือฮึ
สิบเอ็ดเลขสิบเอ็ดตัวอยู่ใน อ่าใบทะเบียน
มาพ้อหมู่ไทยพอดี <laughs> ก็เลยมานั่งเล่นคุยกันอยู่นี่
เออนั่นล่ะอันนั้นไปขอ
<laughs> เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเสียงนกร้องแซวแซวแซวอยู่พู้น เสียงนก เบิ่งเขาเจ้าขายของพู้น เขาเจ้าขายของ เป็นตาได้บ่ดอกไม้ พอได้เอาไป อั่น ตั้ง อั่น ให้หมู่เจ้าเบิ่งบ่ เบิ่งดอกไม้งาม